โอ้ เอ๊ะ โอ้ โอ้โอ้ ไปเต้ไปว่ะ ขอดเก็ต เอาขี้ออกก่อน AB-FISHing Channel มาแล้วครับ สวัสดีครับผม เจ้านี่ก็เป็นน้ำพริกนะครับผมที่อ่างเก็บน้ำเมยๆที่เอ่ออยู่บนนั่งร้านเนาะ นี่เจ้านี่ตอนนี้ก็ มีเพื่อนมาตัวเองนะครับ เพื่อนใหม่ ไปเดี๋ยวไปหอบไปไผ่ครับผม
สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมก็ แนะนำตัวกันนะผมชื่อ นะครับผม มาตกปลาตัวเองในเอกเอบีนะครับวันนี้ ก็บอกว่าจะได้ปลาก็ นะครับก็มาติดตามผมก็เป็นทริปแรกนะครับผมที่ผมมาครับฝากเนื้อฝากตัวนะครับผม อ่า บรรยากาศดี เห็นแดดอุ่นขึ้นหน่อย
โอ้ มาแล้วครับผม ตัวแรก ใช้งามเลยตะเพียน ประมาณกึ่งโลมีนะครับ เอ๊ะวันนี้ก็มีนาเอตัวมานะครับผม
สวัสดีครับ ครับ
ผมได้ตัวแล้วเด้อเออไอ้ยมีของดี ถ้าได้ตัวแล้วนะ ไปลุยเลยลุยต่อ
ด้วย
มีปัญหาใช้ชุดขี้เก่า เฮ้ย เฮ้ยอู้ โดนว่ะ โอ้ เอ๊ะเอ๊ะ โอ้ โอ้ตะเพียนหลงเพียนหลงลูก เพียนหลงลูก อือตะเพียนหลงกันแล้ว โอ้ โธ่ ใช้งามขนาด โอ้ใส่งามแล้วครับผม กึ่งกิโลแล้ว โอ้โห โอ้โหทุกตังแต่ตังว่าแบบนี้
ครับตืดตืด
ฮะ
ไปตืดปรุงไปตืดตืดตืด
ติดด้วย โอ้โห รุนแรงอ่ะดู
อืมมดกันหัว
โอ้บัดติดว่ะเอ๊ะ หาดอกกันเลยนี่นะ
ลุยครับลุยลุยต่อ
เออเต็มปากเหรอ เอ้ย เต็มปาก ลากอย่างนี้ซกกว่าตัวเดียว โอ้โอ้ ไปเต้ไปว่ะ ฮะ
ซุก
นี่เห็น
อะไรเนี่ย
เอ้ย
อืม
เฮ้ยงามอยู่เฮ้ย มาแล้วครับยีซุกอันนี้ไส้ เป็นโลนะเนาะให้ถึงโลอยู่เนาะ
โลครับ
ไม่รู้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เป็นโล <laughs> อ่าน ฝีมือใครได้เนี่ย ฝีมือตัวไหมก่อน
ฮะ ปาไปเลย
ลักกี้ลงหน้าไหมยัง
แต่ว่าไม่ได้อาบน้ำแล้วก็ลงไปอาบน้ำมันจะได้ครบปลา
นี่นะไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ ดูค่ะดูค่ะ เชี่ยวผมมันเป็นอย่างนี้ อันนี้หอยมันโก้
เออไอ้เต้ อืมฝีมือชะโดแน่นอน โอ้โห ตากินด้วย เออ ที่นี่ใหญ่เลยเอ เออนายเอได้แล้ว อ๋อพอดีอ่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
พอดีพอดี เฮ้ย ได้เวลาการเนอะ รับ เที่ยงกึ่ง มีเมนูแล้วครับวันนี้ ไปเดี๋ยวพอว่าเป็นเมนูอย่างแต่ก็เป็นเมนูโปรดผมเมนูหนึ่ง ไปลุยอืมเอาปลา ปลานิลดีกว่า ปลานิลปลานิล ปลานิล นี่ของนายเอ มาสามตัวสมทบทุน
เวลาก็ต่อแล้ว
นี่ ไปห้าตัว เหมือนเดิม งาสามขิงสอง อันตอนแรก ขอดเก็ต เอาขี้ออกก่อน
ใจได้ใจได้หิวแล้วใจ อ่า หิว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 
หมดใส่เอ๊ะ หมดเลยดีกว่าว้าย แตกตกแตงตกแตง พริกแกงก็ใส่ อืม
หอมแล้วเริ่มหอ
โอ้ เจ็บตัวผม โอ้ยมาแล้วคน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  ป๋า ยก อ่า เนี่ย เออ ครับ โอ้ย น้ำได้เลย อีกอีก อ่าอ๋อ อืม ใส่ใบมะกรูดซอย เป็นความหอมดับคาวหน่อย อ่าแดอุ้ย เอ๊ จัดจัด
รออีกนิดรออีกนิด
อืมผ่านไปประมาณ สิบห้านาทีน่าจะสุกแล้วครับผม ว้าว หอม ตอนสุดท้ายครับผม ผักป้อม ของความหอม โอเค ปิดแก๊ส อ๋อเป็นไงหิวหรือยัง
หิวครับ
ไปกินแล้วบ่
ลุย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 
ละครับนี่ครับหน้าตาเมนู อันนี้บนห้องเมนูแกงอบป่านะครับผมจะแทบจะไม่มีน้ำเลยเนาะน้ำจะคลุกคลิกนะครับผมจะ ใส่พริกแกงลงไป โอ้น่ากินก็ครับผม ทำสดๆครับโอ้ยนะ โอ้กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน อ่าเดี๋ยวผมจิ้มมากันเนอะ
โอ้นี่ก็มา
โอ้ฮอดกะ
อืม
อืม มันดึงมาได้ปากเว้ย หวานมะ
เนี่ยคนนี้
โอ้โหยืดอ่ะ เจ๊มืออ่ะ อืมจีน้ำนะกับข้าวคนเนื้อกันหรอ อืม อืม
เออ
สุดยอดเลย
อืม
อันนี้ล้ำนะ
เนาะ ลำ
อืม เป็นได้แล้วอ่ะ
สุดยอดเลย ล้ำจ้าล้ำจ้า
เราได้ป่าสดๆเราทำกินกัน ตรงที่แถวที่เราตกป่ามันจะมีอย่างเต่าครับลำเอาไปเยอะบ้านนะของครบ เยี่ยมันแล้วก็ได้อ่ะอืมบอลำอืมเหมือนเยอะอี สุดยอดครับลองทำกันดู โอ้หมอนี่เกินไปแล้วเนอะ เกินไปแล้ว
อิ่มแปร่เลย <laughs> อร่อยมาก หลังจะมาอีก
เออ กินเสร็จแล้วก็นอนต่อเนาะ เฮ้ย